สวัสดีครับ วันนี้ผมพาท่านมาที่ จังหวัดชัยนาทนะครับ อากาศกำลังดีนะครับ ลุ่มลื่นเย็นสบายนะครับ ก็ชัยนาทนี่ก็มี ที่พักนะครับ คือแฟนตาซีรีสอร์ทนี่แหละที่เราจะพักกันคืนนี้ จะพาไปดูว่าห้องมันเป็นยังไง สวยงามยังไงหรือเปล่านะครับ ไปดูกันดีกว่าเนาะ แฟนตาซีรีสอร์ทนะครับ ที่จังหวัดชัยนาทนะครับ นี่คือประภาคารนะครับ ประภาคารตั้งอยู่ข้างหน้าเลยนะครับ และเข้าไปข้างในนี่ก็ จะพาไปดูก็แล้วกันนะครับ ตรงนี้นะครับ มีนกแก้วด้วยเห็นไหม ตรงนี้ก็คือด้านบริเวณด้านหน้าที่ทางเข้ามานะครับ ตรงโน้นก็เป็น information คือการสอบถามในการที่จะพักห้องพักนะครับ แล้วก็มีเกวียน ตบประดับตกแต่งอย่างสวยงามนะครับ นะฮะมีป้ายบอกทางด้วยนะครับ ป้ายบอกทางแล้วก็สิ่งต่างๆนะครับ ที่ ไม่ว่าจะเป็นห้องจัดเลี้ยงสัมมนาอะไรก็แล้วแต่นะครับนี่ครับสวยงามครับ สำหรับการพักผ่อน จากการเหน็ดเหนื่อยจากการเดินทาง นะครับมีสองแถว นะฮะ ดูบริเวณสนาม นั่งพักผ่อนนะครับส่วนใหญ่คนที่จะมาพักผ่อนก็คือ อ่า เดินทางผ่านมานะครับจะไปไหนก็แล้วแต่นะครับ นี่ ผมได้ห้องพักแล้วนะครับ อยู่ที่ ห้องเบอร์สามศูนย์สามนะครับ เป็นเลขหมายอันดีงามนะเขาว่ากันงานนะ เออนี่ผมพามาดูแล้วกันนะครับ นี่บริเวณนั่งพักผ่อนนะครับใครจะออกตอนเย็นออก กำลังกายก็เรียนเชิญนะครับ นะฮะ ระวังชนรั้วนะครับอ๋อนี่เป็นรั้วอันนี้ที่นั่งพักผ่อนหย่อนใจนะครับ หลังจากซื้ออาหารหรือซื้อเหล้าเบียร์มาดื่มทานก็ได้อันนี้ห้องสามศูนย์สามนะครับ เปิดแต่ฟ้าบเข้าไป นี่แหละครับ นี่แหละครับเข้าไปในห้องแล้วนะครับ เตียงสวยงามนอนคนเดียวนะครับ นะแล้วก็ นี่ มีโต๊ะนั่งภายในห้องด้วยนะครับ มีกระจกบานใหญ่ เขาเรียกบานนะ กระจกบานใหญ่ด้วยนะครับ มีชั้นวางของแล้วมีทีวีให้ดู ทีวีนะครับเป็นช่องข่าวช่องอะไรก็แล้วแต่นะครับดู เพื่อความบันเทิงเท่านั้นก็ว่างั้นนะ จะไปขโมยของเขาไม่ได้นะครับ ข้างในนะครับมีห้อง คือบริเวณกว้างเนี่ยก็น่าจะประมาณยี่สิบตารางเมตรนะครับ ถึงหรือเปล่าตารางเมตรนะ นะครับ แล้วก็ด้านในก็ มีปุ่มแจ้งไฟไหม้นะครับนี่ป้องกันไฟไหม้ด้วยนะครับ ที่แฟนตาซีรีสอร์ทที่ จังหวัดชัยนาทนะครับ มีแก้วให้สองใบ มีโทรศัพท์ให้ติดต่อกับ มีกระจกข้างด้วยเออนะครับ แล้วก็ตรงนี้ห้องน้ำนะครับห้องน้ำดูห้องน้ำก่อนนะครับความสะอาดโอ้หมดจดดีจริงๆนะครับ นะครับ พื้นปูกระเบื้อง ที่กันลื่นได้ด้วยนะครับ นี่ ภายในห้องน้ำนะครับ แล้วก็นี่ชักโครกยังดีนะครับ มาดูตรงนี้ก่อนก๊อกน้ำยังอุดมสมบูรณ์ดีอยู่หรือเปล่า โอเคเปิดน้ำไหลก็ใช้ได้นะครับ นะครับ เซ็นเซอร์เสียงเพลงสีเขียวเพลงลูกทุ่งแม่มันเป็นยังไงก็ไม่รู้เนาะ เออแล้วก็นี่เลยนะครับ แถม สบู่ ยาสระผมยานวดผม shower cap shower cap นี่ หมวกคลุมผมว่างั้นนะนะ อ่าแล้วอันนี้ ผักชีฝรั่งเอาไว้กินแก้มลาบหรือเปล่าไม่ใช่นะประดับเฉยๆนะครับ ในห้องน้ำก็มีนี่แหละ อะไรวะเนี่ย ฝักบัวนะครับ ตกแต่งไว้ เอาสีสันตัดกันไว้สวยงามนะครับมีป้ายบอกว่าน้ำร้อนน้ำเย็นด้วยนะครับ นี่แหละครับ มีสำหรับผู้ที่พิการหรือกลัวลื่นจับได้นะครับ ตรงนี้มีที่นั่งเพื่ออะไร แม่เอาสำหรับคนพิการนะเนาะเวลานั่งอาบอะเนาะโอ้เวลานั่งดีจังเลยนะเนี่ยอาบน้ำคนเดียวนะ นั่นเป็นที่พักผ่อนห้องน้ำเนี่ยเป็นที่พักผ่อนเหมือนกันนะครับมีเครื่องดูดอากาศนะครับแต่ก็อย่าลืมนะครับ เขาก็มีป้ายบอกว่าห้ามทิ้งผ้าอนามัยลงโถส้วมนะครับเพราะจะทำให้ส้วมตันเพราะว่างั้นนะ ที่ไม้แขวนเสื้อนะครับ นะครับ นี่ก็ เหมือนกับตู้เสื้อผ้าไม้แขวนเสื้อเหมือนกันนะครับ แล้วก็ประตูมีสองประตูนะครับ บางทีที่อื่นอาจจะมีประตูเดียวแต่ไม่มีสองประตูนะครับทะลุ นะครับ ทะลุมาที่นี่การมีสองประตูก็ดีครับเวลาไฟไหม้เกิดเหตุเพลิงไหม้อะไรอย่างเงี้ย มันก็จะทำให้ท่าน หลีไฟได้ดีนะครับและการป้องกันไฟเพลิงไหม้ก็มีถังดับเพลิงให้ท่านด้วยนะครับ เกิดมันเกิดฉุกละหุกจริงๆนะครับนี่มาตอนเย็นก็ได้เห็น สภาพอันดีหน่อยนะครับ นี่ครับมีปลั๊กไฟ ปลั๊กไฟหลายปลั๊กไฟเลยนะครับ โรงแรมอื่นบางทีมีอยู่ปลั๊กไฟเดียวแล้วหลวมอีกต่างหาก อันนี้ไม่หลวมครับใช้ได้ใช้งานได้ตลอดอันนี้หก หกโมงแล้วนะครับสำหรับวันที่ สิบ สิบหกนะครับ หวยออกเมื่อไหร่เนี่ยสิบห้าหรือสิบหก จำความมาแล้วจำอะไรไม่ได้เลยนะครับประกาศนะครับ อันนี้ก็คือกฎหมายของเขานะครับโรงแรมจะรับผิดชอบต่อทรัพย์สินของท่านที่หายไปหรืออะไรเงี้ยนะครับเหตุสุดวิสัย เหตุที่ทรัพย์สินนั้นๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็เป็นกฎหมายของการพักพิงนะครับมีอะไรให้โทรไปก่อนนะครับเรื่องการพักพิงถ้าของหายนี่ก็ลำบากเหมือนกันนะครับ มีเมนูด้วย สำหรับอาหารเช้านะครับ แฟนตาซีรีสอร์ทนะครับอาหารเช้าหนึ่งเซต American breakfast นะครับแล้วก็ เซตหนึ่ง ประกอบด้วยไข่ดาวไส้กรอกสลัดนะครับขนมปังปิ้งกาแฟโอวัลติน coffee เซตสองทำจากอะไรเนี่ยหมูสูตรโบราณเป็นเซตของเขานะครับข้าวต้มหมูนะครับ นะครับ ก็ มารีวิวแค่นี้ก็แล้วกันนะครับในฐานะ เราก็ ไปที่ไหนก็แล้วแต่เราก็จะรีวิวนะครับเพื่อที่จะ บอกกับ คนทางบ้าน หรือคือแฟนผมอยู่ ต่างประเทศนะเนาะก็ต้องบอกเขาเวลาจะไปไหนเราต้องบอกเขานะครับ บอกเขาเขาจะได้ไม่ห่วง ห่วงหรืออะไรบอกเขาด้วยว่ามีประกันนะไม่ต้องห่วง <laughs> แล้วก็บอกลูกสาวอยู่ที่บ้านด้วยวันนี้ก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบายนะครับ อาบน้ำนอน